โดยเขาได้วางยาพิษลงไปในบึงน้ำใหญ่ พร้อมทั้งสวดบริกรรมคาถา เพื่อทำลายจิตและสมาธิของพญานาคชมพูจิตให้สูญสลายไป พญานาคชมพูจิตนั้นปวดหัวจนแทบจะระเบิดเลย ซึ่งพญานาคชมพูจิตก็ได้แต่อดทนอดกลั้นเอาไว้ และก็ต้องตั้งสมาธิเพื่อค้านอำนาจเสียงสวดนี้ให้ได้ ในรอบแรกนี้นั้น แผนการของพราหมณ์จอมอาคมผู้นี้ไม่ได้ผลแต่อย่างใด แต่เขานั้นก็มีความมั่นอกมั่นใจแน่ชัดแล้วว่า การที่เขาไม่เห็นพญานาคชมพูจิตออกมาปรากฏกายอยู่ตรงหน้า มันก็แน่ชัดแล้วว่า เสียงสวดบริกรรมคาถาของเขา มันย่อมส่งผลต่อพญานาคชมพูจิตไม่มากก็น้อย พราหมณ์เฒ่าจอมอาคมจึงได้ล่าถอยไปเพื่อตั้งหลักก่อน และเขาจะต้องกลับมาอีกครั้ง พร้อมสุดยอดไสยเวทและบทสวดที่เข้มขลังมากกว่าเดิม หลังจากที่พราหมณ์เฒ่าได้จากไป พญานาคชมพูจิตก็ได้ปรากฏกาย และแปลงร่างเป็นพราหมณ์หนุ่ม เพื่อที่จะออกไปสืบเรื่องราว โดยรอบบริเวณบึง ในระหว่างที่พราหมณ์หนุ่มได้เดินทางออกสำรวจด้วยความกัดกลุ้มใจอยู่นั้น พราหมณ์หนุ่มก็ได้เดินทางไปพบเข้ากับนายพรานหนุ่มผู้หนึ่ง ที่เขานั้นมีชื่อว่าพรานบุญ